นายโลของนายมีรอยดุ้งไหมนี่ ไม่มีใช่ไหม มีไหม ไหนดูก่อนดิ อันนี้ เอ้ยห้ามมีดุ้งนะเว้ยเดี๋ยวเวลาน้าตั้งมันยากนะเว้ยเหมือนรถเมื่อวาน อ้าววันนี้ขอต้อนรับวัยรุ่นหมู่แปด เอ้ยยิ้มหน่อยทำไมไม่ไปโรงเรียนเด็กๆเอ้ยไม่ต้องหลบหลบทำไมยิ้มอีกเขินอีก เอ้ยทำไมไม่ไปเรียนวันนี้ ฮะ
อ่านครับ
ขาดใช่ไหมเรียนโรงเรียนไหนนี่ ฮะ เรียนโรงเรียนไหนถาม นิคมแปดเออ หลบหน้าหลบตาเฮ้ย นี่นี่นี่ร่องรอยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ วัยรุ่นหมู่แปด
หมู่สามครับ
หมู่สามใช่ไหมเออแน่นอนมากอ้าวอันนี้ อันนี้จะให้ทำไงลูก อันนี้เปลี่ยนซีลวดใช่ไหม เออ ซีลวดแล้วดุมดุมนั้นไม่ต้องเอากลับหรือว่าเอากลับ เอากลับไป เอออยู่นี่กับเซ็ตโจรแหละเซ็ตช่างทีนช่างโซ่นั่นแหละ เปลี่ยนขอบล้อนะครับวันนี้เอาขอบตัวนี้ มาสับแทนตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนยางด้วย หน้าหลังสองเส้นห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับนี่ อ่าคิดราคาซีลวดนะครับ ยางนอกก็ให้ราคาประหยัดนะครับพร้อมยางในค่าแรงไม่คิด วัยรุ่นหมู่สาม เลี้ยงเอ็มร้อยหน่อยวะเสื้อเหลือง โอ้โนค่าแรงน้าก็ไม่ได้คิด เฮ้ยวันนั้นมาทำอะไรวะน้าลืมว่ะ ฮะ ใช่ไหมอ๋อเออ คันนี้แหละเนาะ ใช่ไหมเปลี่ยนกล่องใช่ไหมเออน้าลืมว่ะเออว่ะ นี่ อยู่สายอะไรนะสายโทรแปดนี่ลูก สายโทรห้านะครับนี่นี่สายโทรห้านะครับ <laughs> เฮ้ย เวลาอยู่แต่เฉพาะพวกเองทำไมมันดื้อแท้วะ อันนี้ โซ่โซ่ไม่ต้องงัดยางลูกตัดเลย ตัดเลยลูกไม่ต้องงัดเพราะว่าน้องเขาเปลี่ยนทั้งนอกทั้งในเออ ตัดเอาแต่ดุมมา สวยงามตัดทีละเส้นเนอะ
ตัดใกล้ๆไอ้นี่ก็ได้
มามาเถอะมานี่แค่แค่
ลงล่าง
ไอ้ไอ้ไม่
ลงล่างอีก
ไม่ไม่
ไม่ไม่ตัดลงไปเพราะว่าเวลา
ไม่เนี่ยตัดเนี่ยมุมมุมเนี่ยลูก
นั่นแหละ
เออ
แบบนี้เลย
เออชิดชิดหน่อยเออ
ชิดๆกับอันนั้นแหละ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ วัยรุ่นสายโทรห้า เฮ้ยเลี้ยงเอ็มร้อยลุงหน่อยวะ ไอ้เมฆ เมฆเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นขี้ขโมยละ อร่อย เอาตัดมา อ่าขอเวลานะครับ สองชั่วโมงไป อยากให้วัยรุ่นนั่งเล่นนี้นานๆ โอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่ เด็กๆล้างรถมั่งก็ดีนะ แหม ไม่ธรรมดาเว้ย ฮะอะไรนะ โอ้ วิบากทรงเชง อ่ะ สับโลนะครับอันนี้สับโล ตัวนี้เป็นบันไซหนึ่งสี่ศูนย์สิบเจ็ดยกขอบนะครับยังแหลมเลยนะครับโอเคมีรอยดุ้งรอยตำหนินิดหน่อยนะครับบาดแผลนักรบ ไม่เป็นไร ฮะโซ่ทีนนี่ เอาจริงนะนั่นน่ะหนุ่มๆนั่นมันเสียคนละขวดนะนี่
เดี๋ยวลดให้อีกห้าร้อย
<laughs> นี่มันธรรมดานะเว้ยใจดีนะเว้ยนี่ เอ็มร้อยสามสิบโอ้ยเอ็มร้อยห้าสิบสามขวด
หนึ่งร้อยห้าสิบลดให้ร้อยห้าสิบ
อ้าวรีบประกอบให้เร็วโซ่นั่นไงผ้าใบมันเสียหรือยัง เออครับไอห่อให้น้องใหม่เลย โลคู่นี้น้องบอกว่าขี่รถผ่านไม่ไม่รู้บ้านใครเห็นทิ้งไว้หยิบมาเลยใช่ไหม <laughs> เออนี่ ไม่รู้แล้วตั้งอยู่หน้าบ้าน เข้าไปหยิบเอาเฉยๆนี่แหละ โอ้แต่โลดีว่ะ
เป็นรอยนิดหน่อย
เออเป็นรอยนิดหน่อยนอกนั้นเป๊ะเลย
ตุ้งไหม
รวมๆไม่ดุ้งไม่ดุ้ง เออได้โลเข้าท่าไปเด็กๆ
พี่ก็บาง พี่ก็หลายคนเลย
เอออ่า หาหนุ่มๆนาให้ตัดสินใจอีกรอบ เลือกดูห้าสิบทับร้อยหรือสี่สิบห้าทับเก้าสิบเอา ห้าสิบทับร้อยเนาะเอออ่าโอเค งั้นลุงเอานี่ไปเก็บไว้คืนอ่ะเก็บไว้ ห้าสิบทับร้อย มั่นใจ โอเคครับ อันนี้ห้าสิบทับร้อยเต็มไหมลูกโซ่ลองเอามาดูนะ ห้าสิบทับร้อยเต็มไหม เอออาหาตัวนี้แหละ ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดกำลังพอดีนะโซ่เนาะ อ๋อ หยอดน้ำมันโซ่ให้นิดหนึ่งไป เดี๋ยวให้พี่โซ่ลองก่อนโซ่ลองรอบหนึ่งไปลูกไป นี่ อันนั้นเอากลับบ้านด้วยเด้อ เผื่อได้คืนสภาพคืนไรคืนเสียดายมันลูก ไปโซ่ลอง วัยรุ่นที่ไหนเขาจะใช้เบรกกัน เออ วัยรุ่นที่ไหนก็เคยใช้เบรกกัน เออเบรกหน้าอยู่ไหม เบรกหลังล่ะ เออเอา ก็บอกวัยรุ่นที่ไหนเขาใช้เบรกกัน แล้วก็เร็วด้วยนะเวลาขี่ <laughs> เออ โอเคไหม เออนมๆเรียบร้อย เองค้างน้าเหลือกี่บาท ร้อยสี่สิบบาทเอามาร้อยเดียวพอเออลดให้เองไป
เดี๋ยวลดให้อีก
เออเองอุตส่าห์ซื้ออุตส่าห์ซื้อไอ้เอ็มร้อยเลี้ยงนะ มีน้ำใจให้มีน้ำใจกลับเว้ยนักเลงพอเว้ย ลดแล้วลดอีกค่าแรงก็ไม่เอา ไปมีอะไรมาดูได้ลูกเด้อเออ ใครเตะบอลเป็นมั่งนี่ เตะเป็นทั้งสองคนไหมนี่ เออคุณมันนักฟุตบอลว่ะ อ่า หนึ่งร้อยบาท ลดสี่สิบบาทเมื่อเช้าก็ลดค่าแรงให้แล้ว ถูกที่สุดแล้ว อ้าวไป เอออย่าซิ่งเด้อ เออเบรกไม่มีด้วย เออแม่ สายโทรห้า ฮึ่ไปเดี๋ยวเจอกัน อ่า แน่นอนแน่นอนแน่นอน วายรุ่นสายโทรห้า นู่นพวกเองเอ็มร้อยนู่น นี่เอ็มร้อย ไม่ธรรมดานะไอ้สองตัวนี่มาตรฐานมาตรฐาน